บทที่ 455 สำเร็จหรือล้มเหลวในคราวเดียว ในขณะที่ราชาอมตะที่กลับชาติมาเกิดทั้ง 6 ราชาอมตะที่ไม่มีที่สิ้นสุดและคนอื่นๆจากไปทีละคนราชาอมตะในอาณาจักรอมตะที่เหลือต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามโชคดีที่เย่ลิงยุนได้ตัดสิ่งประดิษฐ์โบราณที่มีต้นกำเนิดจากต่างประเทศออกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งนำไปสู่ราชานางฟ้าที่แปลกใหม่มากมาย และพลังการต่อสู้ได้รับความเสียหายมากกว่า 10%ต่อมามีราชาสังสาสุดท้าย 6 องค์และราชานางฟ้าอู่เซียน ฝ่ายต่างประเทศได้ทำลายบรรพบุรุษหลายราย ดังนั้นด้วยการจากไปของ WU ฟินและคนอื่นๆ ราชาแห่งนางฟ้าที่เหลือแม้จะต่อสู้อย่างหนักแต่ก็ไม่ได้ตกสู่ภาวะล่มสลายมาระยะหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าสถานการณ์การต่อสู้จะไม่พังทลายลง แต่ฝ่ายเซียนอหอยู่ก็แทบจะไม่สนับสนุนเลย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเวลาก็เหมือนกับกระสวยอวกาศและในทันทีการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรนี้กินเวลานานเกือบ100 ปี ในช่วงเวลานี้ด้านที่อ่อนแอของสนามนางฟ้าและการต่อสู้กลับไม่ได้อยู่ในแนวหน้าของอาณาเขตของสนามนางฟ้าอย่างสิ้นหวัง ไม่อาจลืมได้ต่อหน้ามหาอำนาจต่างชาติที่ทรงอำนาจ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเรื่องตลก หากราชานางฟ้าหลายองค์ที่อยู่ด้านข้างทุ่งนางฟ้ามักจะอยู่แถวหน้าของทุ่งนางฟ้าอยู่เสมอ ฉันเกรงว่าพวกเขาจะถูกกำจัดทั้งหมดในขณะนี้ หากแม้แต่ราชาแห่งนางฟ้าเหล่านี้จะถูกทำลาย สนามนางฟ้าด้านหนึ่งจะสูญเสียการต่อต้านทั้งหมดอย่างแท้จริง จากนั้นทุ่งนางฟ้าทั้งหมดก็คงจะอยู่ไม่ไกลจากวันที่ฤดูใบไม้ร่วง ถอย ถอย หลังจากการทำงานหนักแพนแวงเห็นว่าสถานการณ์การต่อสู้ไม่เอื้ออำนวย จึงรีบทักทายราชานางฟ้าเพียง8หรือ9องค์ให้ล่าถอย หลบเลี่ยงชั่วคราวพักฟื้นและพักผ่อนเพื่อตามกระแส การล่าถอยแต่ละครั้งอาณาเขตด้านหนึ่งของดินแดนนางฟ้าจะแอตกออกเป็นส่วนหนึ่ง ขณะนี้เกือบ1 ใน 5ของดินแดนนางฟ้าได้ล่มสลายไปหมดแล้ว ถูกครอบครองโดยต่างแดนและสูญหายไปในความมืดมิด แม้ว่าจะไม่มีวิญญาณอยู่ในทุ่งนางฟ้าที่ร่วงหล่นเหล่านี้ แต่ดินแดนหลายแห่งก็ถูกรบกวนและผานหวางและคนอื่นๆก็ต้องเศร้าโศกเช่นกัน แม้แต่พระภิกษุธรรมดาธรรมดาก็ยังทนไม่ได้ที่จะแบกรับดินแดนของดินแดนอมตะ ไม่ต้องพูดถึงราชาแห่งนางฟ้าที่อาศัยอยู่ในดินแดนอมตะมาไม่ทราบอายุ มุมลบมันช่างดื้อรั้นไม่ช้าก็เร็วจะกวาดล้างคุณ จักรพรรดิคุณเยาะเย้ยตราบใดที่มันก้าวหน้าด้วยความเร็วนี้ แดนสวรรค์ทั้งหมดก็พังทลายลงโดยสิ้นเชิง แต่มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ส่งคำสั่งก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงอย่าเสี่ยงพลังรบของเราได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเกินไป ไม่เหมาะสมที่จะดำเนินไปในลักษณะนี้ บรรพบุรุษหลายคนได้บรรลุฉันทามติและตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆจนกว่าพวกเขาจะครอบครองทุ่งนางฟ้าทั้งหมดแทนที่จะติดตามบรรพบุรุษที่พ่ายแพ้เหล่านี้ แม้ว่าคุณจะสามารถฆ่าศัตรูได้ในเวลาอันสั้นที่สุด แต่คุณจะต้องจ่ายราคาที่เจ็บปวดมากเช่นกัน แทนที่จะทำเช่นนี้เป็นการดีกว่าถ้าใช้วิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการค่อยๆบีบอัดพื้นที่อยู่อาศัยของราชานางฟ้าเหล่านี้ จนกว่าพวกเขาจะครอบครองทุ่งนางฟ้าทั้งหมดในที่สุด เพื่อที่พวกเขาจะไม่มีที่ให้หลบหนี ในแดนสวรรค์ในส่วนลึกของความว่างเปล่าอันวุ่นวายอันไม่มีที่สิ้นสุดโลงศพสำริดโบราณล่องลอยไปอย่างช้าๆท่ามกลางความสับสนวุ่นวายอันไร้ขอบเขต อักษรรูนของจักรพรรดิอมตะหลายอันเปล่งประกายบนพื้นผิว ดึงพลังแห่งความว่างเปล่าเข้าไปในโลงศพโบราณอย่างบ้าคลั่ง ในขณะนี้ภายในโลงศพทั้งสามนี้ลิวเชิง เย่ลิงยุน WUWU และคนอื่นๆกำลังฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่งโดยหวังว่าจะสามารถฟื้นตัวได้ในเวลาอันสั้นที่สุด ฆ่าพวกเขาและกลับมาจัดระเบียบภูเขาและแม่น้ำในเซียนยูใหม่ โดยทั่วไปแล้วราชาผู้เป็นอมตะกำลังดิ้นรนที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องการฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ ต้องใช้เวลาสะสมและฟื้นตัวอย่างไม่สิ้นสุดซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมบรรพบุรุษชาวต่างชาติเหล่านั้นจึงไม่รีบร้อน เพราะในมุมมองของพวกเขาแม้ว่าลิวเชินและคนอื่นๆจะรอดพ้นจากชีวิตโดยบังเอิญแต่เมื่อพวกเขาฟื้นขึ้นมาฉันเกรงว่าดินแดนนางฟ้าทั้งหมดจะถูกต่างชาติยึดครอง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในโลกใบเล็กเซียนกูที่ถูกสกัดกั้นโดยขิ้นฉวนและวางไว้ในโลงศพทั้งสามนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าโลกโบราณฟังเซียนจะมีขนาดไม่ใหญ่แต่รัศมีภายในนั้นเต็มไปด้วยความน่ากลัวและน่ากลัว มันเสริมอาการบาดเจ็บของทุกคนอย่างรวดเร็วและสูญเสียพลังด้วยความเร็วที่แทบจะบ้า ลิวเชินผู้โจมตีที่แย่ที่สุดได้ฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขากลับมาครึ่งหนึ่งแล้วในขณะนี้ คาดว่าเขาจะได้รับการบูรณะอย่างสมบูรณ์ในอีกไม่กี่ร้อยปี หลังจากที่เราหายดีแล้วเราจะสามารถสังหารบรรพบุรุษต่างชาติเหล่านั้นได้อย่างประหลาดใจ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะรอ เชิง WU นางฟ้าผู้ไม่มีที่สิ้นสุดกล่าว แม้ว่าความเร็วในการฟื้นตัวของพวกเขาในโลกโบราณใบเล็กนี้จะน่าทึ่งและน่ากลัว แต่โอกาสนั้นมีเพียงครั้งนี้เท่านั้น เนื่องจากรัศมีและพลังที่สะสมอยู่ในโลกเล็กๆของเซียนกูนี้ขิ้นฉวนจึงเริ่มจัดเตรียมและสงวนไว้ก่อนครึ่งยุค ทุกวันนี้หลายคนได้กลับมาฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง และพลังในโลงศพทั้งสามนี้ก็ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน สัญลักษณ์ของจักรพรรดิอมตะที่สลักอยู่บนโลงศพของกลุ่มที่3กำลังดูดซับพลังภายนอกอย่างต่อเนื่อง แต่ความเร็วขององค์การวาดไม่สามารถตามความเร็วขององค์การบริโภคได้ ดังนั้นสำหรับ WU ลิงและเย่ลิงยุนและคนอื่นๆโอกาสที่จะฟื้นฟูความแข็งแกร่งของพวกเขาได้อย่างรวดเร็วนั้นเป็นเพียงคราวนี้เท่านั้น ครั้งต่อไปอยากฟื้นตัวเร็วขนาดนี้ กลัวต้องรอถึงครึ่งยุค อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันฉันกลัวว่าดินแดนอมตะจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น พวกเขาจะได้รับครึ่งยุคได้อย่างไร ดังนั้นหลังจากที่พวกเขาฟื้นตัวเต็มที่แล้ว พวกเขาก็จะผนึกกำลังกับปานหวางและคนอื่นๆเพื่อทำสงครามกับบรรพบุรุษต่างชาติมากมาย นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ด้านข้างของดินแดนนางฟ้า ในท้ายที่สุดไม่ว่าดินแดนอมตะจะตกอยู่ในความมืดมิดโดยสิ้นเชิงหรือยังคงมีความหวังริบหรี่อยู่ สำเร็จหรือล้มเหลวคราวเดียวจบ บทที่ 456 ผู้กบฏ ด้วยความเร็วปัจจุบันเราจะใช้เวลานานเท่าใดจึงจะยึดครองดินแดนนางฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ ในอิมมอร์ทัลเรียวบรรพบุรุษต่างชาติที่เหลือหลังสงครามระหว่างทั้งสองอาณาจักรมารวมตัวกันในวิหารอันงดงามที่สร้างขึ้นในอิมมอร์ทัลเรียวและการประชุมกำลังเกิดขึ้น คาดกันว่าจะใช้เวลาหลายหมื่นปีหรือหลายแสนปีในการครอบครองดินแดนนางฟ้าทั้งหมดคือหือราชาแห่งนางฟ้าเหล่านั้นเจ้าเล่ห์มาก พวกเขาคงรู้ล่วงหน้าว่าโลกของเรากำลังจะถึงการโจมตีจากข่าว จริงๆ แล้วชาวพื้นเมืองทั้งหมดของดินแดนนางฟ้าทั้งหมดถูกย้ายไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของดินแดนนางฟ้า แม้ว่าโลกของเราจะครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ในดินแดนแห่งนางฟ้า แต่จำนวนผู้คนยังไม่เพียงพออย่างมาก ซึ่งนำไปสู่การครอบครองดินแดนแห่งนางฟ้าอย่างช้าๆ บรรพบุรุษที่แปลกใหม่พูดอย่างอู้อี้ สิ่งมีชีวิตจากต่างประเทศแม้ว่าจะครอบครองดินแดนด้านหนึ่งของดินแดนอมตะ แต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนดินแดนที่ถูกยึดครองให้กลายเป็นสภาพแวดล้อมเดียวกับดินแดนต่างประเทศ คุณจะต้องมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมเพียงพอ ความตั้งใจดั้งเดิมของดินแดนเอเลี่ยนคือการครอบครองพื้นที่ของดินแดนนางฟ้าใกล้เคียง จากนั้นกัดเซาะผู้คนในดินแดนนางฟ้าในดินแดนแห่งดินแดนนางฟ้าด้วยพลังแห่งความมืดเพื่อแปลงร่างเป็นผู้คนในดินแดนมนุษย์ต่างดาว ดังนั้นจึงสามารถยึดครองดินแดนได้สำเร็จ แต่ใครจะรู้ว่าก่อนสงครามด้านข้างของทุ่งนางฟ้าได้ย้ายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของทุ่งนางฟ้าแล้ว เหลือทุ่งนางฟ้าอันกว้างใหญ่แต่ว่างเปล่า แม้ว่าฝ่ายต่างประเทศจะครอบครองดินแดนเหล่านี้ แต่ก็จะต้องใช้เวลานานในการแปลงร่างเป็นต่างประเทศอย่างสมบูรณ์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหามากมายในการครอบครองดินแดนแห่งแดนสวรรค์ทั้งหมด อย่าครอบครองดินแดนแห่งนางฟ้าอย่ารีบเร่งที่จะแปลงร่างเป็นโลกของเรา งานที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือกำจัดบาปที่เหลืออยู่ในดินแดนนางฟ้าให้หมดสิ้น ฉันมีลางสังหรณ์เป็นลางร้ายยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งส่งผลเสียต่อโลกของเรามากขึ้นเท่านั้น ยุติการต่อสู้นี้โดยเร็วที่สุดแม้ว่าคุณจะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อหลีกเลี่ยงค่ำคืนอันยาวนานก็ตาม จักรพรรดิคุนเซิงกล่าวว่าบรรพบุรุษของกษัตริย์คนอื่นๆเช่นหอวู่อันอันหลานก็พยักหน้าเช่นกัน เมื่อซี่เว่ยมาถึงระดับของพวกเขา พวกเขามีลางสังหรณ์พิเศษอยู่แล้ว พวกเขาอาจรู้สึกคลุมเครือว่ายิ่งล่าช้านานเท่าไรก็ยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นเท่านั้น แต่พวกเขาไม่สามารถรับรู้ถึงแหล่งที่มาของตัวแปรนี้ได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามเพื่อหลีกเลี่ยงค่ำคืนและความฝันอันยาวนาน พวกเขายังคงวางแผนที่จะยึดครองทุ่งนางฟ้าทั้งหมดก่อนหน้านี้และทำลายราชานางฟ้าที่เหลือทั้งหมด ตราบใดที่ราชานางฟ้าทั้งหมดตาย ดินแดนนางฟ้าทั้งหมดก็เป็นเพียงเนื้อบนเขียงสำหรับดินแดนต่างแดนที่มีอาณาจักรบรรพบุรุษของราชา ซึ่งสามารถฆ่าได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ความสูญเสียของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก บรรพบุรุษของกษัตริย์ต่างถิ่นตั้งคำถาม ไม่ว่าดินแดนอมตะจะไม่ใช่ดินแดนเสาหิน ทุกวันนี้อาณาจักรของเรากำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และดินแดนอมตะก็กำลังสูญเสียพื้นที่ วิญญาณบางส่วนของดินแดนอมตะได้เด้งขึ้นมาแล้วและเต็มใจที่จะลงทุนในโลกของเรา หากใช้พวกมันเป็นการตอบสนองภายใน เราเพียงแค่ต้องขับตรงเข้าไปและทำลายดินแดนนางฟ้าที่เหลือ อัญประกาศคู่ กุนดียิ้มเยาะ การทรยศเกิดขึ้นไม่ว่าในยุคใดก็ตาม และตอนนี้แดนสวรรค์ก็อ่อนแอลงเหล่าดวงวิญญาณแห่งแดนสวรรค์ทั้งหมดที่คิดว่าฝ่ายแดนสวรรค์จะต้องพ่ายแพ้ก็พร้อมที่จะสละดินแดนแห่งแดนสวรรค์และเปลี่ยนไปอยู่ต่างแดน ในสายตาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่มีความแตกต่างระหว่างดินแดนนางฟ้ากับดินแดนต่างประเทศ ตราบใดที่พวกเขาสามารถรับประกันความอยู่รอดชั่วนิรันดร์ได้ พวกเขาไม่สนใจว่าพวกเขาจะอยู่ในดินแดนเทพนิยายหรือในต่างแดน ในส่วนลึกของแดนสวรรค์อันกว้างใหญ่ ราชานางฟ้าเพียง8หรือ9องค์ที่เหลืออยู่ในแดนสวรรค์ได้มารวมตัวกัน มีบาดแผลเกือบทุกตัวและบรรยากาศก็หดหู่มาก หลังจากสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกคนต่างก็เหนื่อยล้าประกอบกับสหายราชานางฟ้าจำนวนมากที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ราชานางฟ้าที่เหลืออยู่เหล่านี้เศร้าและโศกเศร้าอย่างยิ่ง คุณสู้ๆนะเราแค่ต้องต้านทานการรุกของฝ่ายต่างประเทศ3หรือ2ครั้งเท่านั้น และลิวเชิญพวกเขาควรจะสามารถกลับมาได้ แพนแวงเชิญเชงกล่าวด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า โลตัสคิงสำหรับแพนแวงคือเพื่อนและเพื่อนที่ดีที่สุด การล้มลงของเขาสร้างความเสียหายให้กับปานหวางอย่างมาก หลิวเซินพวกเขาจะกลับมาแล้วเหรอ หลังจากได้ยินคำพูดของปันหวังราชานางฟ้าที่เหลือไม่กี่คนก็เงยหน้าขึ้นมอง และดวงตาของพวกเขาก็เปล่งประกายด้วยความหวัง หลังจากที่ลิวเชิญและคนอื่นๆถูกโลงศพที่3พาตัวไปแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยปรากฏตัวในดินแดนเทพนิยาย แต่พวกเขาก็ได้สร้างความสัมพันธ์ลับกับแพนแวง เนื่องจากการดำรงอยู่ของเลี่ยเชิญและคนอื่นๆอยู่จึงมอบความหวังที่เหลืออยู่ให้กับราชานางฟ้าที่เหลือ ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็ไม่รู้วิธีต่อสู้กับการต่อสู้ที่สิ้นหวังนี้จริงๆ เร็วๆนี้ตราบใดที่เราอดทนได้ลิวเชิญพวกเขาจะกลับมาไม่ช้าก็เร็วและจากนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะต่อสู้กับดินแดนต่างแดน ปานหวางให้กำลังใจ ข่าวนี้คุณอยากจะบอกผู้สูงสุดอมตะที่แท้จริงด้านล่างหรือไม่ ราชานางฟ้าอดไม่ได้ที่จะพูด ลืมไปเถอะอย่าบอกพวกเขาอีกต่อไปในช่วงเวลานี้ฉันรู้สึกแย่นิดหน่อยในบรรดานักสู้นางฟ้าที่เหลือมีแนวโน้มว่าพวกเขาบางคนจะทรยศไปแล้ว ข่าวนี้เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับชีวิตและความตายในดินแดนนางฟ้าของฉัน และจะต้องไม่มีการเปิดเผยเลย ปานหวางกล่าวอย่างเด็ดขาด เหตุผลที่คิงแพนกล้าบอกข่าวนี้กับราชานางฟ้าหลายองค์ในปัจจุบันก็เพราะว่าราชานางฟ้าในปัจจุบันเกือบจะสับบรรพบุรุษที่แปลกใหม่ไปมากกว่าหนึ่งตัวในการต่อสู้ชุดที่แล้ว ได้รับการพิสูจน์จากการกระทำแล้วว่าไม่มีทางเกิดการกบฏได้ แต่นางฟ้าที่แท้จริงภายใต้ราชานางฟ้านั้นแตกต่างออกไป หากข่าวที่เกี่ยวข้องกับลิวเซนายลิงยุนและคนอื่นๆรั่วไหลออกมาฉันเกรงว่าความหวังสุดท้ายในเซียนยูจะถูกตัดออกไป บทที่ 457 สิ้นหวัง ในบรรดานักรบในดินแดนนางฟ้าอาจมีผู้ก่อการกบฏ ราชานางฟ้าที่เหลือหลังจากได้ยินคำพูดของปันวังทุกคนก็ดูหนักใจเล็กน้อยและพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ในความเป็นจริงการกบฏดังกล่าวเป็นสิ่งที่คาดหวังไว้ในใจของพวกเขา แต่เมื่อสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นจริง พวกเขาก็รู้สึกยอมรับไม่ได้เล็กน้อย ให้ตายเถอะถ้าฉันรู้ว่าใครเป็นคนกบฏฉันคงไม่มีวันเบา ราชานางฟ้าเกลียดชัง ดินแดนอมตะถูกปล้นและเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ภายใต้สงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทหารในอาณาเขตอมตะจำนวนนับไม่ถ้วนโยนหัวและโปรยเลือดเพื่อรักษาร่องรอยของไฟที่รุนแรงนี้ ขณะนี้มีบางคนเต็มใจที่จะทรยศต่อแดนสวรรค์ทั้งหมดเพื่อการทำงานหนักของตนเอง การกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ เราก็พอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการทรยศ อย่าปล่อยให้ลมพัดออกมา นี่ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณหวาดกลัว แต่ยังทำให้คุณท้อแท้ด้วย พันวังส่ายหัว ในระยะสั้นตราบใดที่เรากัดฟันและยืนหยัดผ่านช่วงเวลานี้ แม้ว่าเราจะไม่สามารถเอาชนะดินแดนต่างด้าวได้อย่างสมบูรณ์ แต่ด้วยความช่วยเหลือของลิวเชินพวกเขาจะสามารถคืนความสงบสุขของฉันได้อย่างแน่นอน ดินแดนนางฟ้าในการต่อสู้ครั้งเดียว และหลีกเลี่ยงการสูญเสียดินแดนนางฟ้าทั้งหมดโดยสิ้นเชิง ปานหวางกล่าวอย่างเด็ดขาด ราชานางฟ้าคนอื่นๆพยักหน้าทีละคนและบรรยากาศก็ค่อนข้างอึดอัดและน่าเศร้า อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับที่ราชาแห่งนางฟ้าวางแผนที่จะแยกย้ายกันไป รีบเร่งและฟื้นฟูความแข็งแกร่งของพวกเขา ทันใดนั้นเสียงตะโกนแห่งการฆ่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ดังมาจากทุกทิศทุกทาง บรรพบุรุษที่น่านับถือของราชาที่แปลกใหม่ซึ่งล้อมรอบความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ปรากฏตัวจากความว่างเปล่าและล้อมรอบนักสู้นางฟ้าที่เหลือทั้งหมด และราชาสวรรค์นางฟ้า8หรือ9องค์ทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ในสถานที่ที่ซ่อนอยู่ อะหัวใจของแพนแวงบีบรัดและราชานางฟ้าคนอื่นๆก็แสดงสีหน้าตกตะลึงเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นคนพวกนี้รู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ของเราได้อย่างไร ข่าวหลุดเหรอ ในขณะนี้มีเพียงความคิดเดียวที่ยังคงอยู่ในหัวใจของราชานางฟ้าเหล่านี้ นั่นคือผู้ทรยศท่ามกลางนักรบมากมายในทุ่งนางฟ้า กลัวข่าวหลุดจริง มิฉะนั้นจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่พวกเขาจะย้ายไปซ่อน และพวกเขาจะไม่มีวันถูกจับโดยราชาที่แปลกใหม่เหล่านี้ บรรพบุรุษขนาดใหญ่ของบรรพบุรุษของกษัตริย์รายล้อมไปด้วยความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ล้อมรอบสถานที่หลบซ่อนที่เหลืออยู่ทั้งหมดของนักสู้นางฟ้าซึ่งสิ้นหวังอย่างยิ่ง พวกที่เหลือจะพ่ายแพ้ไหมคุณยังต้องต่อต้านอีกเหรอ แวงซูแอนแลนด์ด้วยสีหน้าเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขากล่าวอย่างไม่แยแส นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณจะถูกกำจัดและจะไม่มีใครอยู่ เสียงของคุณดี้ดังขึ้น ภาพลักษณ์ขนาดใหญ่ของบรรพบุรุษของกษัตริย์ที่ยืนอยู่บนท้องฟ้าและโลกทำให้ผู้คนรู้สึกถึงการกดขี่ไม่รู้จบ เกิดอะไรขึ้นเราถูกพบได้ยังไง แย่ นักรบแห่งแดนสวรรค์หลายคนที่พักฟื้นที่นี่ต้องพบกับความตื่นตระหนกและสิ้นหวังหลังจากค้นพบทหารแปลกหน้าจำนวนไม่สิ้นสุดและอยู่รอบๆสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าเป็นใครมันจะรู้สึกแบบนี้หลังจากถูกศัตรูล้อมรอบหลายเท่า คุณหาเราเจอได้ยังไง แพนแวงมองไปที่บรรพบุรุษที่แปลกใหม่ราวกับเทพเจ้าปีศาจ และเชิ่งเชงก็ถาม โดยธรรมชาติแล้วมีผู้ฉลาดคนหนึ่งที่รู้ว่าแดนสวรรค์ของคุณจะต้องพ่ายแพ้ ดังนั้นฉันจึงยอมจำนนต่อโลกของฉันและแจ้งข่าวให้เราทราบ อันลานเยาะเย้ย อะไรนะ มีคนทรยศในหมู่พวกเราเหรอ มันคือใครกัน มันน่าเสียดายที่ต้องทำแบบนี้ มันเป็นความอัปยศสำหรับแดนสวรรค์ของฉัน แค่ทรยศต่อชุดต่อสู้ของคุณและใช้ชีวิตด้วยใบหน้าของคุณในโลกนี้ อัปยศ อัปยศ หลังจากได้ยินคำพูดของอันหลานนักรบนางฟ้าทุกคนก็เดือดพล่านคำพูดเต็มไปด้วยความโกรธที่ไม่เต็มใจและไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขากำลังต่อสู้เพื่ออะไร มันคือการปกป้องแดนสวรรค์ที่อยู่ข้างหลังเขา บ้านเกิดนี้ไม่ใช่หรือ จากนี้ไปฮีโร่ที่ตายไปแล้วจะไม่รู้เรขาคณิต และพวกเขาได้ย้อมท้องฟ้าของดินแดนแห่งแดนสวรรค์ให้เป็นสีแดงทั้งหมด แต่ก็ไม่มีใครสะดุ้งและพวกเขายังคงต่อสู้อย่างหนัก ตอนนี้บางคนละทิ้งบ้านเกิดความเชื่อทุกอย่างและเลือกที่จะไปลี้ภัยในต่างแดนเพียงเพื่อความอยู่รอด หากพวกเขาถูกฆ่าโดยสิ่งมีชีวิตแปลกหน้าในระหว่างการต่อสู้ที่หน้าผาก นักรบเหล่านี้ในดินแดนนางฟ้าถึงแม้จะไม่เต็มใจ แต่ก็ไม่เคยโกรธขนาดนี้ แต่ตอนนี้วิธีการตายแบบนี้ที่กำลังจะตายภายใต้ผู้แจ้งเบาะแสจะทำให้พวกเขาตายอย่างแน่นอน ออกมาตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะละทิ้งทุกสิ่ง การต่อสู้ครั้งนี้ถือเป็นการต่อสู้เพื่อยอมจำนนต่อโลกของเรา ตราบใดที่คุณฆ่าอดีตสหายบางคนเป็นการส่วนตัว โลกของเราจะเชื่อในความจริงใจของคุณและเปลี่ยนคุณและคนอื่นๆให้เป็นจิตวิญญาณของฉัน อัญญประกาศคู่ ด้วยการโบกมือของเขาแอนแลนสายความว่างเปล่าราวกับม้วนภาพ ซึ่งแสดงให้เห็นสิ่งมีชีวิตอมตะมากกว่า10ตัว หลังจากเห็นคนเหล่านี้มากกว่า10คนแล้ว ปานหวางและราชาอมตะคนอื่นๆก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า สิ่งมีชีวิตหลายสิบแต่ละตัวเหล่านี้เป็นปรมาจารย์แห่งแดนสวรรค์ในแดนสวรรค์ที่แท้จริง และยังมีเพียงไม่กี่คนที่เป็นสาวกของราชานางฟ้าหลายองค์ โดยไม่คาดคิด ตอนนี้พวกเขาเลือกที่จะทรยศ ฉันเป็นคนรู้จัก แม้แต่ศิษย์ที่ยอมรับอุปสรรคบาปเช่นนี้ ราชานางฟ้าอกหักกล่าวอย่างโศกเศร้า ในบรรดาผู้ทรยศมากกว่า10คนมีสาวกของเขาอยู่ด้วยซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา หลังจากที่อันหลานเรียกมาและได้ยินสภาพในปากของเขา สิ่งมีชีวิตทั้ง10หรือมากกว่านั้นที่เลือกทรยศดินแดนอมตะเริ่มดูสับสนเล็กน้อย แต่พวกเขาก็สงบลงและถูกแทนที่ด้วยความเฉยเมยและความโหดร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด เนื่องจากพวกเขาเลือกที่จะทรยศในขณะนี้พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะมองย้อนกลับไป ทำได้เพียงเดินไปข้างหน้าในความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดเบื้องหน้าพวกเขา และล้มลงและจมลงตลอดกาล บทที่ 458 กลับมา อุปสรรคบาปเพราะครูปฏิบัติต่อคุณอย่างดีมาตลอด ทำไมคุณถึงเลือกทรยศ ราชาผู้เป็นอมตะกล่าวอย่างเศร้าใจกับสิ่งมีชีวิตอมตะที่ทรยศมากกว่า10คน อาจารย์ข้าไม่มีทางไม่อย่างนั้นข้าจะอยู่ได้อย่างไร นี่คือสงครามที่จะต้องพ่ายแพ้ข้ามองไม่เห็นอนาคตข้ามองไม่เห็นความหวัง ผลลัพธ์เดียวที่คาดเดาได้แม้จะกวาดล้างทั้งกองทัพก็ตาม ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมไม่ให้โอกาสตัวเองมีชีวิตรอดล่ะ อัญญประกาศคู่ ศิษย์ของราชานางฟ้าค่อนข้างน่ากลัวเล็กน้อย คุณเต็มใจที่จะตายอย่างไม่เห็นแก่ตัว ฉันไม่ต้องการ มันเป็นการเสียสละที่ไม่จำเป็นเลย แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอธรรมดาธรรมดาบางตัวแต่การที่จะใช้ชีวิตนิรันดร์ของคุณเอง มันไม่คุ้มค่าเลย ฉันอยากมีชีวิตอยู่ฉันอยากจะเห็นเส้นทางแห่งนางฟ้า อย่าตายอย่างคลุมเครือ อัญญประกาศคู่ เมื่อฟังเสียงคำรามขององค์การทรยศของ True Immortal แอนแลนก็แสดงรอยยิ้มอย่างพึงพอใจเขามุ่งตรงไปที่นักรบอมตะที่เหลือและพูดอย่างเย็นชา คุณเคยได้ยินไหมนี่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณหากคุณยังคงเลือกที่จะต่อต้านมุมลบ ความประพฤติและการฝึกฝนนับหมื่นปี ฉันเกรงว่ามันจะถูกทำลายเพียงครั้งเดียว เพียงแค่ยอมจำนนต่ออาณาจักรของเรา และหลังจากที่อาณาจักรของเราได้ครอบครองดินแดนนางฟ้าแล้ว คุณยังคงเป็นปรมาจารย์ที่นี่เพียงแค่เปลี่ยนตัวตนของคุณทำไมไม่ทำละ อัญญประกาศคู่ ฮะ โจรแปลกๆไม่อยากให้เราจริงใจ หรือตายมากกว่ายอมจำนน วายร้ายแปลกหน้าคุณมีความฝัน คนมากกว่า10คนนี้น่าเสียดายสำหรับแดนสวรรค์ของฉัน แอนแลนแวงซูต้องการใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อโจมตีความเชื่อมั่นของฝ่ายเซียนยูอีกครั้งและกบฏต่อกลุ่มนักสู้เซียนยูแต่เห็นได้ชัดว่าเขาล้มเหลว ผู้ที่สามารถรอดจากสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังคงเป็นชนชั้นสูงที่แท้จริงของเซียนอหอยูความปรารถนาของทุกคนไม่อาจทำลายได้ เขาจะพ่ายแพ้ให้กับอันลันได้อย่างไร ก่อนหน้านั้นนักรบนางฟ้าหลายสิบคนที่เลือกที่จะทรยศล้วนเป็นผู้ทรยศทั้งสิ้น ในบรรดานักรบนางฟ้าที่เหลืออยู่ การทรยศจะไม่ปรากฏขึ้นอีกต่อไป ความดื้อรั้นก็ตายไปซะ เมื่อเห็นนักสู้นางฟ้าที่เหลืออันหลานก็ไม่สามารถต่อสู้กลับและเสียเวลาได้อีกต่อไป ด้วยคลื่นลูกใหญ่นักสู้จากต่างประเทศที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็รีบวิ่งไปข้างหน้าและพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกับมหาสมุทรและทะเล จมน้ำนักสู้นางฟ้าที่รอดชีวิตเหล่านี้ ตอนนี้ ทุกสิ่งถูกฆ่าตายไม่เหลือสักหนึ่ง เสียงอันเย็นชาของบรรพบุรุษต่างด้าวของต่างแดน เช่นเดียวกับภาษาแห่งความตายสะท้อนก้องในดินแดนนางฟ้าแห่งนี้ บรรพบุรุษขนาดใหญ่หลายสิบคนเย็นชาและมืดมน และเต็มท้องฟ้าโดมทำให้ผู้คนหมดหวัง พวกเขายังเร่งรีบไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้กับราชานางฟ้าแปลกใหม่อีก8หรือ9องค์ที่เหลือ และพวกเขาควรจะเสร็จสิ้นการต่อสู้เพื่อกำจัดพลังนางฟ้าทั้งหมดในการต่อสู้ครั้งนี้ หลิวเซินคุณอยู่ไหน เราทนไม่ไหวแล้ว ดวงตาของแพนแวงกังวลและหัวใจของเขาก็ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง กองกำลังพันธมิตรต่างประเทศเตรียมพร้อมเต็มที่และปิดล้อมพวกเขาทั้งหมดแล้ว และหากพวกเขาทำท่าทางดังสนั่นพวกเขาจะไม่ได้รับโอกาสหายใจและโต้ตอบ คราวนี้กองทัพต่างประเทศก็ไม่มีลักษณะพิเศษเช่นกัน ไม่สนใจชีวิตของทหารต่างชาติอีกต่อไป ก้าวไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวังและแสดงให้เห็นชัดเจนว่าทหารนางฟ้าทั้งหมดควรถูกกำจัดในเวลาอันสั้นที่สุด ในการสู้รบที่รุนแรงเช่นนี้ด้วยลมและฝนที่รุนแรง แต่ไม่คำนึงถึงความสูญเสียทหารที่อยู่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้าก็เหมือนกับลมและฝน และหน้าเรือในคลื่นพายุก็ตกอยู่ในความเสี่ยงเสมอ ขอองค์การพลิกคว่ำโอกาสเดียวที่จะช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่ในดินแดนนางฟ้าคือลิวเชินและเย่ลิงยุนรวมถึงราชาอมตะกลับชาติมาเกิด วุฒเชินและคนอื่นๆ หากพวกเขาไม่สามารถกลับมาได้พลังต้านทานเพียงส่วนเดียวในอาณาจักรอมตะก็อาจจะหายไป เมื่อถึงเวลานั้นวันแห่งการล่มสลายของอาณาจักรอมตะทั้งหมดก็มาถึงแล้ว ปันหวางคราวนี้ฉันยังอยากหนี การแสดงออกของจักรพรรดิคุณนั้นโหดเหี้ยม และหม้ออมตะก็ถูกกระตุ้นด้วยกำลังทั้งหมดของเขา และเขาก็ฟาดราชาแห่งกระทะเพื่อทำให้มันเป็นหม้ออมตะ บรรพบุรุษแวง WU ที่กำลังถือยูโฟเบียอยู่ในมือกำลังจมลงอย่างแรงฉีกช่องว่างหลายร้อยล้านและแยกออกเป็นราชาแห่งกระทะ ผานหวางได้รับบาดเจ็บมากมายในสงครามครั้งก่อน และหลังจากช่วงเวลาสั้นๆดังกล่าวอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขาก็ไม่เคยหายเลย ตอนนี้ในการต่อสู้ที่ดุเดือดกับบรรพบุรุษของราชาที่แปลกใหม่เช่นคุณดี้และวุกซี่มันอันตรายอย่างยิ่งที่มุมปากมีเลือดออกลมหายใจในร่างกายไม่มีที่สิ้นสุด และฉันไม่เห็นว่ามันจะทำได้นานแค่ไหนที่จะคงอยู่ สนามรบของราชานางฟ้าแห่งอื่นไม่ได้ดีไปกว่าผานวังที่นี่มากนัก ทุกคนต้องเผชิญกับการถูกล้อมโดยศัตรูของตัวเองหลายครั้ง พวกมันอันตรายอย่างยิ่งและจะตกอยู่ในอันตรายจากการล้มเมื่อใดก็ได้ ทำลายดินแดนนางฟ้าเพียงวันนี้ ตัดหัวราชานางฟ้าเหล่านี้ดินแดนนางฟ้าเป็นของเรา 55 บรรพบุรุษต่างชาติส่งเสียงคำรามครั้งแล้วครั้งเล่า โจมตีอย่างสิ้นหวังและชั่วขณะหนึ่งเลือดของราชานางฟ้าก็พลิ้วไหวและสถานการณ์การต่อสู้ก็อันตรายอย่างยิ่ง บูม อย่างไรก็ตามในสนามรบเหนือ9วันกำลังจะพังทลายความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนและโลงศพโบราณที่สูงตระหง่านพุ่งออกมาจากความสับสนวุ่นวายและลงมาสู่สนามรบ โลงศพที่3ปรากฏตัวแล้ว กระทืบ เสียงยาสมานแผลดังขึ้นโลงศพของโลงศพโบราณค่อยๆเปิดออกและกลุ่มอากาศที่วุ่นวายก็ปกคลุมไปทั่ว ดึงดูดความสนใจของทุกคนในสนามรบ บูม ทันใดนั้นสีเขียวมรกตก็เปล่งประกายออกมา และต้นหลิวโบราณก็ปรากฏขึ้นจากโลงศพโบราณ กิ่งวินโลเป็นสีเขียวและหยดไล่ตามความสับสนวุ่นวายและโจมตีโลกทั้ง3,000นั่นก็คือหลิวเซิน เมื่อไร เสียงระฆังอันใหญ่ดังขึ้นและนางฟ้าผู้ไม่มีที่สิ้นสุดก็ปรากฏตัวขึ้น และระฆังอันไม่มีที่สิ้นสุดเหนือหัวของเขาก็กระโดดลงมาจากโลงศพโบราณและสังหารเขาในสนามรบ ข้า เย่หลิงหยุนดื่มเบาๆตัวอ่อนต้าหลัวเจี้ยนโบกมือฟันไปข้างหน้าสกัดกั้นโลกที่โหมกระหน่ำโหมกระหน่ำเป็นเวลา9วัน นอกจากนี้ยังมีราชานางฟ้ากลับชาติมาเกิดอีก6คน คนขายเนื้อและราชาหญิงอีกด้วย อะไรนะ คุณยังมีชีวิตอยู่ บรรพบุรุษชาวต่างชาติทุกคนต่างตกตะลึงและไม่น่าเชื่อ ภาพตรงหน้าพวกเขาเหนือจินตนาการโดยสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่ไม่มีคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหล่านี้ล้มลงเท่านั้น แต่พวกเขายังฟื้นพลังการต่อสู้ขั้นสูงสุดกลับคืนมา สร้างความหวาดกลัวอันน่าสะพรึงกลัว บทที่ 459 สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง การต่อสู้ในวันนี้จะกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอน และคืนดินแดนอมตะของข้าคืน เลียดเชิญกระซิบเงาโบราณของต้นวินโลโบราณแห่งความโกลาหลปรากฏขึ้น และกิ่งวินโล 3,000 กิ่งแกว่งไปมาเป็นเวลา9วัน น่ากลัวอย่างยิ่ง คุณฟื้นพลังการต่อสู้ได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง อูดีคุณตี้และบรรพบุรุษแปลกหน้าคนอื่นๆต่างดูน่าเกลียดกันหมด พวกเขาจินตนาการไม่ออกว่าลิวเชิญและคนอื่นๆกลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้งได้อย่างไรในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ การดำรงอยู่ของอาณาจักรราชาอมตะ หลังจากเหนื่อยล้าและบาดเจ็บสาหัส คุณต้องการที่จะฟื้นตัวเต็มที่ซึ่งไม่จำเป็นต้องผ่านระยะเวลานาน ตอนนี้เลียเชิญและคนอื่นๆฟื้นตัวได้อีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ราชาแห่งนางฟ้าที่แปลกใหม่เหล่านี้ไม่อาจจินตนาการและเข้าใจไม่ได้ การกลับชาติมาเกิด สวรรค์ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด ราชาอมตะที่กลับชาติมาเกิดทั้ง6และราชาอมตะที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดื่มในเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกันก็เล่นพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดและพลังแห่งกาลเวลา ในชั่วพริบตาพลังทั้งสองนี้ดูเหมือนจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มาบรรจบกันและควบแน่นเป็นลำแสงที่วุ่นวาย มีพลังที่น่ากลัวยิ่งกว่าซ่อนอยู่ในลำแสงอันวุ่นวายนี้ พันเต๋าสวรรค์อนาคตตอนนี้เวลาช่างยาวนาน ทุกสิ่งถูกทะลุผ่านลำแสงอันวุ่นวายนี้ และบรรพบุรุษที่แปลกใหม่ซึ่งขวางทางลำแสงอันวุ่นวายนี้ เป็นเหมือนหิมะภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดเผา และระเหยไปสู่ความสะอาดทันที แม้แต่ร่องรอยขององค์การต้านทานก็ไม่มีอะไรเลย สังหารแวงซูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฉากที่น่าทึ่งเช่นนี้ทำให้บรรพบุรุษชาวต่างชาติหลายคนตัวสั่น แต่ความพยายามร่วมกันเพื่อต่อสู้กับสิ่งนี้ ราชาอมตะที่กลับชาติมาเกิดทั้ง6และราชาอมตะที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็สูญเสียไปมากเช่นกัน พลังของราชาอมตะในร่างกายถูกใช้ไปครึ่งหนึ่งในทันที และใบหน้าของเขาก็ซีดลงเล็กน้อย ในความเป็นจริงสถานะของลิวเชินวุกซิ่งและคนอื่นๆไม่ได้กลับไปสู่จุดสูงสุดตามที่บรรพบุรุษชาวต่างชาติเหล่านี้คาดหวังไว้อย่างสมบูรณ์ เดิมทีพวกเขายังต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการฟื้นฟูก่อนที่จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างแท้จริงจนถึงจุดที่สมบูรณ์ แต่มาวันนี้เนื่องจากการมีอยู่ขององค์การทรยศที่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้า ส่งผลให้มีการล้อมและปราบปรามการต่อสู้ที่เหลือ พลังของทุ่งนางฟ้าเหล่านี้ฉากนี้เกิดขึ้นกระทันหันเกินไปจริงๆ พวกเขาไม่ได้ให้โอกาสลิวเชินและคนอื่นๆฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์พวกเขารู้ว่าหากพวกเขาไม่สนใจพันวังและราชานางฟ้าในอาณาจักรนางฟ้าอื่นๆและนักรบในอาณาจักรนางฟ้าที่เหลือเหล่านี้ แม้ว่าเราจะรอให้ความแข็งแกร่งของทุกคนกลับไปสู่จุดสูงสุดจริงๆแต่ก็ไม่มีประโยชน์ แม้ว่าความแข็งแกร่งของหลายคนจะแข็งแกร่ง แต่หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากปันหวางและคนอื่นๆแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแข่งขันกับบรรพบุรุษชาวต่างชาติจำนวนมากที่ยังหลงเหลืออยู่ ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะฟื้นตัวในเวลานี้ลิวเชินและคนอื่นๆก็ไม่สามารถซ่อนตัวในโลงศพที่3ได้อีกต่อไป พวกเขาจะต้องยืนหยัดเพื่อช่วยเหลือแพนแวงและคนอื่นๆและต่อสู้กับดินแดนต่างแดน แม้ว่านี่จะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นเพียงเวลาเดียวเท่านั้น เท่าที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ มีความโศกเศร้ามากมายจนถึงตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก การต่อสู้แห่งความตายกลายเป็นผลลัพธ์และทางเลือกสุดท้าย ภูเขาหินและคนอื่นๆนำทหารที่เหลือไปที่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้า วิ่งไปมาท่ามกลางนักรบเอเลี่ยนจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่เร่งรีบมีนักรบอมตะจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงไปในสายเลือด แต่ตั้งแต่ต้นจนจบแต่ไม่มีใครสะดุ้งทุกคนต่อสู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนามรบของราชานางฟ้าเหนือ9วันก็น่าเศร้าอย่างยิ่งเช่นกัน ราชานางฟ้าหลายคนในทุ่งนางฟ้าคงรู้อยู่แล้วว่านี่อาจเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในชีวิตของพวกเขาเอง จึงไม่สงวนท่าทีและทุกอย่างก็แสดงออกมา ไม่สนใจอาการบาดเจ็บอีกต่อไปไม่ถอยอีกต่อไปเหลือเพียงก้าวไปข้างหน้าและก้าวไปข้างหน้า ไม่มีใครเทียบได้ในโลก WU ซูแวงซูโกรธและโบกเงาสงครามในมือของเขา เขาแทงทะลุหน้าอกของราชานางฟ้าโดยตรง และเลือดของราชานางฟ้าก็หลั่งไหลและรกร้างอย่างยิ่ง ราชาแห่งนางฟ้าซึ่งเงาถูกแทงทะลุหน้าอกด้วยความคงกระพัน รู้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป เขามองลึกลงไปที่เลือดที่ไหลดินแดนนางฟ้าที่เต็มไปด้วยควัน และด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา เขาตะโกนเสียงสุดท้ายในชีวิตของเขา เผาร่างกายของฉันปกป้องแดนสวรรค์ของฉัน บูม พลังของราชานางฟ้าปั่นป่วนกว่า9วันดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์จำนวนนับไม่ถ้วนบีบเข้าหากัน แอร์ตกออกและแอร์ตกออกทำให้ความว่างเปล่านับร้อยล้านกลายเป็นความว่างเปล่า ราชาแห่งนางฟ้าระเบิดตัวเองและพลังนั้นไม่อาจจินตนาการได้ แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าชายของแวงซูจริงแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมาระยะหนึ่งแล้วและมีเลือดอยู่ที่มุมปากของเขา แม้แต่เงาในมือของเขาก็ล้มลง การต่อสู้เช่นนี้ปรากฏอยู่ในทุกที่เหนือ9วัน เมื่อใดก็ตามที่ราชาแห่งนางฟ้าอยู่ยงคงกระพัน เขาจะระเบิดในลักษณะทำลายล้างตนเอง และเขาจะลากคู่ต่อสู้ของเขาไปที่ถนนด้วย กษัตริย์อมตะหลายองค์ถือว่าความตายของพวกเขาเป็นบ้านของพวกเขา และความตั้งใจของพวกเขาที่จะทำให้พวกเขาตะลึงชั่วขณะหนึ่ง เพื่อที่พวกเขาจะได้ขัดขวางบรรพบุรุษชาวต่างชาติและทำให้พวกเขาซบเซา ในท้ายที่สุดภายใต้กำลังใจและความตื่นเต้นของกษัตริย์ เช่นจักรพรรดิคุนดี้และแอนลูยูตูที่ทำให้หัวใจของทหารที่สั่นคลอนมั่นคง สงครามอันน่าสลดใจยังคงดำเนินต่อไป และกษัตริย์ซูนเซียนองค์หนึ่งล้มลงและกษัตริย์บรรพบุรุษจันสู้องค์หนึ่งก็ล้มลงด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากการปราบปรามกฎเกณฑ์ของโลกที่เป็นอมตะ การล่มสลายของราชานางฟ้าแต่ละคนจึงสามารถดึงบรรพบุรุษที่แปลกใหม่ของตัวเองออกไปบนท้องถนนได้หลายครั้ง สงครามครั้งนี้ซึ่งกินเวลานานหลายพันปี เกิดขึ้นทั่วดินแดนแห่งแดนสวรรค์และแบ่งดินแดนแห่งแดนสวรรค์ออกเป็นหลายสิบแห่ง ราชาแห่งนางฟ้าหลายองค์ล้มลงแล้ว แม้แต่ลิวเซอร์นายลิงยุนและคนอื่นๆก็ถูกโจมตีอย่างหนักอีกครั้งและไม่มีพลังในการต่อสู้สำหรับราชานางฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและราชานางฟ้าที่กลับชาติมาเกิดทั้งหกพวกเขาก็เกือบจะล้มลงอีกครั้งเหลือเพียงแสงแห่งวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ ยังคงเป็นอมตะ โลงศพที่สามถูกแล่นเรืออีกครั้ง ทิ้งร่องรอยของวิญญาณที่เหลืออยู่ของคนสองคน และยังพาเย่หลิงหยุนไปด้วยสำหรับหลิวเซินนั้นมันกลายเป็นกิ่งวิลโลสีดำที่ถูกไฟไหม้และตกลงไปในทุ่งนางฟ้า ราชาฝังศพหญิงก็หมดแรงเช่นกันในส่วนที่ลึกที่สุดของสถานที่ฝังศพ เธอหลับไปตลอดกาลและฉันไม่รู้ว่าเธอจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อใด ส่วนกษัตริย์อมตะองค์อื่นๆ 7788 ล้มลงแล้วมีเพียงกษัตริย์อมตะ4หรือ5องค์เช่นพันวังเท่านั้นที่รอดชีวิต อย่างไรก็ตามราคาที่ต่างชาติจ่ายไปก็เจ็บปวดอย่างมากเช่นกัน บรรพบุรุษหลายคนล้มลงและจักรพรรดิกุนดีและคนอื่นๆสิ้นพระชนม์สาหัส ในท้ายที่สุดบรรพบุรุษต่างชาติที่เหลือก็พบว่าทำอะไรไม่ถูกด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบัน แม้ว่าพวกเขาจะกวาดล้างพันวังและคนอื่นๆแทบจะไม่ได้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะครอบครองทุ่งนางฟ้าทั้งหมด ในสงครามที่ยืดเยื้อฝ่ายนางฟ้ายืนกรานที่จะทำเช่นนั้น แม้ว่าการสูญเสียจะหนักมากแต่ก็ไม่ได้ทำให้ดินแดนต่างประเทศประสบความสำเร็จ โดเมนอมตะยังคงเป็นของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโดเมนอมตะ ดินแดนต่างประเทศท้ายที่สุดแล้วทำได้เพียงถอยอย่างช่วยไม่ได้ เราจะกลับมาในยุคหน้า อันหลานลังเลใจมาก แม้ว่าจำนวนบรรพบุรุษต่างชาติที่เหลืออยู่จะมากกว่าจำนวนราชาอมตะที่อยู่ด้านข้างของอาณาจักรอมตะ แต่เกือบทั้งหมดได้รับบาดเจ็บและหลายคนถึงกับจวนจะตาย หากคุณยังคงต่อสู้อย่างหนักฉันกลัวว่าตอนจบที่ดีที่สุดจะเป็นทั้งความพ่ายแพ้และการบาดเจ็บ และพวกเขาจะตายกันหมด การสิ้นสุดแบบนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับดินแดนต่างประเทศที่ไม่มีสิ่งประดิษฐ์ต้นกำเนิดโบราณอื่นๆและไม่สามารถสร้างรูปร่างให้กับแวงซูได้อีกต่อไป ดังนั้นในโอกาสนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นที่จะล่าถอยและรอจนกว่าหวังสู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจะหายดีแล้วจึงวางแผน มันเป็นวิธีที่ถูกต้อง